คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง ไรอันคิง นะครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอันคิงนะครับนะคลิปนี้นะครับ ผมจะมาทำตามท่านผู้ชมนะครับขอมานะครับ request มาว่า อยากให้พี่คิงนะครับ รีวิว แปดคูณแปด สิบคูณสิบ สิบสองคูณสิบสอง แล้วก็ สิบหกคูณสิบหก สิบแปดคูณสิบแปด จนถึง ยี่สิบคูณยี่สิบ เลย เขาว่าอยากให้รีวิวให้ดูหน่อยเผื่อเป็นแนวทางในการเล่นนะครับนะก็โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้นะครับแต่อาจจะ ไม่จบภายใน ในคลิปเดียวนะเพราะว่ามันเยอะนะคนผมอาจจะแบ่งเป็นสอง part หรือว่าสอง อี พี นะครับทุกคนเดี๋ยวยังไงก็ ฝากติดตามไปดูกันนะไป รับชมกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคนนะก่อนเข้าเริ่มเกมแล้วก็ช่วยกันกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับผมด้วยนะครับ แล้วก็ผมมาเล่นในช่วงเวลา bonus time นะครับนะ ผมจะมาเล่นนะครับผมจะมาเล่นในช่วงเวลา bonus time เท่านั้นนะครับนะผมจะไม่เล่นนอกเวลา bonus time นะที่น้องเขาขอมานะครับ ก็รอบนี้ผมมาเล่นในรอบของรอบเที่ยงนั่นเองนะครับนะครับทุกคนเป็น สิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึง สิบสองโมงครึ่งนะครับก็มีเกมอาแปะอยู่นะครับนะ กลุ่ม bonus time ก็คือกลุ่มแจ้งเตือนแจ้งเตือนเกมนั่นเองนะครับนะเข้ากลุ่ม bonus time ก็ลิงก์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับทุกคนไปเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะโอเคครับทุกคนมาเราก็อยู่ที่หน้าเกมกันแล้วนะครับ ผมมีทุนทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย นะครับทุกคนผมจะขอซื้อนะครับ bet ละสิบบาทนะ ทั้งหมดเลยที่เป็นตัวคูณนะผมจะซื้อ bet สิบบาททั้งหมดเลยนะครับ มาครับรอบแรกเรา เริ่มกันที่แปดคูณแปดก็แล้วกันนะครับ อ่ะเอ้าได้มาห้าตัว งั้นเราข้ามไปสิบคูณสิบก่อนแล้วกันนะครับทุกคนเออ แม่ หาว่ามาสี่ตัวผมก็จะเล่นแปดคูณแปดให้ดูก่อนนะครับแต่ว่ามันมาห้าไงทุกคนก็เลยเราเราต้องเล่นสิบคูณสิบก่อนนะครับมาครับ bet สิบนะผมจะเล่น bet สิบบาท ทุกรอบเลยนะครับ แล้วก็มาดูกันว่า แบบไหนมันจ่ายดีกว่ากันนั้นกันนะครับแล้วก็ โอกาสที่ กดจะได้จะตกดำยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ได้ไปก่อนทุกคนสองร้อยแปดสิบนะครับ อ่า อีกห้าสิบครับไปครับไปกันต่อ อืมคิวแถวสองไม่ลงอ่ะ เอมาครับ สวย อ่าโอเคครับ ถือว่าได้อยู่นะครับทุกคน เราได้ทุนคืนแล้วนะครับ มาดูกันว่าได้กำไรสักเท่าไหร่กันนะ อีกหนึ่งรอบ สุดท้ายครับว่าไง อือหือไม่ได้อะไรนะครับ ก็สิบคูณสิบทุกคนได้มาหกร้อยหกสิบบาทนะครับ ซื้อไปห้าร้อยกำไรอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ มา เรากดไปก่อนสักรอบนะครับ แล้วค่อยซื้อนะ โอ้ย ไหลเลย ทำไมไม่ไหลตอนอยู่ฟรีสปินวะ <laughs> มาครับทุกคนรอบที่สองนะครับ รอบนี้จะเป็นแปดคูณแปดนะครับ เพราะเมื่อกี้ เราจะเล่นแปดคูณแปดไม่ได้ไง เพราะว่ามันมาห้าตัวนะครับ เราก็เลยต้องเล่นสิบคูณสิบก่อนนะครับ มา มาดูทุกคนแปดคูณแปดจะแตกให้เราไหมนะครับ แปดคูณแปดทุกคนโอกาสตกดำไม่มีนะครับ <laughs> เพราะเราไม่ได้กด <laughs> มันได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่ามันจะจ่ายไม่จ่ายนั่นก็อีกเรื่องนึงนะครับ โอ้ยไม่ค่อยจ่ายวะทุกคน เงียบกริบ ดูทรงแล้วทุกคน โดนแน่ผมว่า สุดท้ายครับ โดนแล้วครับทุกคน ได้มาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองบาทนะครับ ขาดทุนไปก็สามร้อยสามสิบกว่าบาทนะ สามสิบ สามร้อยหกสิบแปดนะครับ เออ มาไม่เป็นไรครับทุกคน เรามารีวิวนะครับ มาให้ ที่ท่านผู้ชมขอมาไง เราก็ต้องทำให้นะครับ เออ รอบนี้ก็จะเป็น สิบสองคูณสิบสองนะครับ นะ ผมจะกดตัวคูณก่อนนะครับ ผมย้ำทุกคลิปนะครับ ว่าให้กดตัวคูณก่อนนะครับทุกคน โอ้โห เกือบไป อ่ะ ได้มาแล้ว สิบสอง ครับ ตัวคูณ ตัวหมุน เออ อีกรอบนี้ สิบสอง ว่าไง โอเคครับทุกคน มาครับ มาเริ่มกัน สิบสองคูณสิบสอง ครับ ก็กดไม่ ก็ถือว่าโอกาส โอกาสที่เราจะได้ก็ เยอะอยู่นะฮะนะ แต่ก็ไม่ได้ร้อย ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคน มันอยู่แบบ กลางๆ น่าเล่นอยู่นะ ผมว่า แต่ว่า รอบนี้มันไม่จ่ายวะ <laughs> เออ คิวแถวสอง ไม่ลง สองร้อยสิบหกไปครับ นะครับ อีกเจ็ดหกรอบครับทุกคน สวย ไม่ไหลเลย ชิงฉับชิงมาครับ สวยเคไหลไป ห้าร้อยอ่ะถือว่าได้ทุนคืนแล้วนะครับ สวย อืมไม่เป็นใบประทัดแล้วชิงจับชิงลงมาทำไม อ่ะสุดท้ายครับทุกคน A ครับแล้วก็ ไม่มีอะไรให้เลย ได้มา เท่าไหร่ หกร้อยเจ็ดสิบสองครับรอบนี้ก็ถือว่าได้กำไรร้อยกว่าบาทนะครับหกร้อยเจ็ดสิบสองนั่นเองนะครับ นะ อ่ะเดี๋ยวไปกันต่อครับเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปท้ายคลิปนะครับ รอบนี้ สิบสี่คูณสิบสี่ครับทุกคนไปกันเลย นะ วิ scatter ตัวใหญ่มาครับทุกคน <laughs> เออไปครับสิบสี่คูณสิบสี่นะครับเหมือนเดิมครับกดตัวคูณก่อนนะครับ อืม โอกาสที่จะได้นะทุกคน ก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะผมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เออ โอเคได้อยู่ สิบสี่ว่าไง เอ้ยสิบสี่ตัวสิบสอง สิบสี่ว่าไงสิบสี่ได้ไหมเอ่ยโอเคได้ชัวร์ อ่ะไปครับทุกคน สิบสี่คูณสิบสี่นะครับไปกัน มาลุ้นกันทุกคนมันจะ จ่ายไหมนะครับ <laughs> โอ้ย โอ้ยตายแล้ว ไม่จ่ายเลย เฮ้ย อะไรครับเนี่ย <laughs> เออ มาดิ อะไรครับทุกคนมันไม่จ่ายว่ะ สวย จริงฉับชิง เออสี่ร้อยสี่สิบแปดครับ สวยเฮ้ยมีลุ้นเข้าฟรีในฟรีเว้ย มีลุ้นเว้ยมาไหมมาไหมไม่มาครับแต่ยังมีลุ้นอยู่ครับ ตึบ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 ไม่ลงนะครับ <laughs> เออโหแต่ก็ถือว่าได้กำไรนะครับ นะอีกสามรอบครับทุกคน นะ ว่าไงอีกหนึ่งรอบ สุดท้ายครับสุดท้ายทุกคนจะถึง หนึ่งพัน ไหมไม่ถึงนะครับ โอ้โห ได้มาเก้าร้อยสามสิบแปดบาทนะครับก็ถือว่ากำไรอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบแปดบาทนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวผม อี พี แรกนะผมขอจบไว้เพียง สิบสี่คูณสิบสี่ ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะเดี๋ยวท่านผู้ชมอาจจะเบื่อนะครับมา ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาสรุปกันสักนิดสักหน่อยนะครับแปดคูณแปดจนถึง สิบสี่คูณสิบสี่ นะครับนะ ก็เท่าที่ดูนะครับ สิบสี่คูณสิบสี่ จ่ายดีที่สุดแล้วนะครับทุกคนเออแล้วก็ ผมว่ามันก็ไม่ได้กดยากนะครับโอกาสที่จะได้ก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์เยอะอยู่นะครับนะ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบสี่คูณสิบสี่ นะครับก็คือ แปดคูณแปดน่ะทุกคน มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วไม่ตกดำเพราะเราไม่ได้กดนะครับแต่ว่า มันจะจ่ายให้เราไหมนั้นก็คือ มันมันมีลุ้นน้อยเกินนะทุกคนแปดรอบแป๊บเดียวก็หมดเลยไงทุกคน สิบคูณสิบ ก็ถือว่ามีลุ้นเพิ่มอีกสองรอบไง ตัวตัวคูณก็เพิ่มมาอีก นะครับก็โอกาสที่จะได้ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับนะคือที่จะได้ สิบคูณสิบ แล้วก็ สิบสองคูณสิบสอง นะครับทุกคนก็ ก็มีลุ้นเหมือนกับ สิบสี่คูณสิบสี่ นะครับทุกคนน่าเล่นเหมือนกันนะครับพอเราเล่นอ่ะเราก็ผมว่าเอากลางๆอ่ะดีที่สุดนะครับนะเดี๋ยว เอ่อส่วน สิบหกคูณสิบหก สิบแปดคูณสิบแปด แล้วก็ ยี่สิบคูณยี่สิบ นะครับเดี๋ยวผมจะมา รีวิวใน part ที่สองนะครับหรือว่า bonus time รอบต่อไปนะครับทุกคนผมบอกแล้วผมจะเล่นในเวลา bonus time เท่านั้นนะครับนะเออ แล้วก็ คลิปนี้นะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ อี พี แรกขอที่มารีวิวนะครับขอจบไว้เพียง สิบสี่คูณสิบสี่ ก็แล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับหรือว่า อี พี ที่สองนั่นเองนะทุกคนก็ขอวันนี้คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ